เคล็ดลับการอาบแดดให้ผิวเป็นสีแทนสวย ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินด้วยค่ะ 1. ผลัดเซลล์ผิวเก่าก่อนไปอาบแดด เพื่อขจัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วให้หลุดออก จะทำให้ผิวของสาวๆเป็นสีแทนเนียนสวย 2. อย่าลืมทาครีมกันแดดทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน หรือก่อนไปอาบแดดนะคะ เพื่อช่วยปกป้องผิวจากการถูกแสงแดดทำร้าย ไม่อย่างนั้นนะคะ จะได้ผิวคล้ำเสียมาแทน 3. ทา tanning oil เพราะ tanning oil จะช่วยดูดแสงแดด พร้อมปรับสีผิวให้ glow สวยขึ้นทันทีหลังทานะคะ 4. เลือกเวลาอาบแดดให้เหมาะสม เวลาที่ควรจะหลีกเลี่ยงการอาบแดดก็คือช่วง 10 โมงถึงบ่าย 3 อาจจะทำให้ผิวของเราไหม้และเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งผิวหนังได้นะคะ 5. อย่าลืมพลิกตัวระหว่างอาบแดด เพียงเท่านี้สาวๆ ก็จะมีผิวสีแทนสม่ำเสมอกันทั่วทั้งตัวแล้วล่ะค่ะ 6. ปัญหาผิวไหม้เป็นรอยชุดว่ายน้ำหรือว่ารอยเสื้อผ้า กลายเป็นผิวด่างดูไม่น่ามอง แนะนำให้ใส่เสื้อเกาะอกแบบไม่มีสาย และไม่มีลายฉลุจะดีกว่าค่ะ 7. ปลอบประโลมผิวหลังอาบแดด ควรจะเติมความชุ่มชื้นพร้อมปลอบประโลมผิวด้วยเจลว่านหางจระเข้วิธีนี้จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูแข็งแรงแล้วก็ไม่แห้งแตกจากการถูกแสงแดดทำร้ายค่ะ 8. เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวให้เนียนสวย เท่านี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนสีผิวให้เป็นสีแทนที่มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะนำเคล็ดลับเหล่านี้ไปปรับใช้ได้ผลยังไงคอมเมนต์มาคุยกันค่ะ